เอ้ยเอ้ย
ส่งดาวของแกมา
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าฉันไม่มีทางมอบดาวให้กับแกหรอก
มันก็ตายซะ
เฮ้ยไอเฮาสัตว์ประหลาดตื่นขึ้นมาแล้ว
ฟังฉันนะเจ้าหมาน้อยฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดฉันคือเฮฟวี่
หนีกันดีกว่าไอเฮา
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโดนหมากัดด้วย ลองเดินไปดูดีกว่าอุ้ยอุ้ยหลุมอะไรเนี่ยเกือบแล้วไงอู้หูตัวอะไรนี่อืมพิจารณา เสียงแบบนี้แกคงจะเป็นแกะสิเนอะ ส่วนแกก็คงจะเป็นวัวสิเนอะ
เออเอออ่าอ่าฮะ ได้เป้าเล็งยิงซะแล้วอย่างนี้ต้องลองวัดฝีมือหน่อยแล้ว
อยากได้กลับไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวจังเลย น่ารักจังเลยวัวน้อยวัวน้อยเอ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวัวหายไปไหน
แม่แม่นจังเลยเราโรบินฮูดยังเรียกพี่
เอ้ยนายทำอะไรกับวัวของฉันเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังจะเถียงอีกเหรอมีแกคนเดียวที่อยู่ตรงเนี้ยแกจะฆ่าทำไมเนี่ย
อยู่ๆมันก็หายไปแล้วกลายเป็นก้อนเนื้อผมไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังจะปฏิเสธอีกเหรอแกนั่นแหละฆ่าวัวฉันแกของฉันมันคงไม่ฆ่าวัวเองได้หรอกเย้ แกต้องชดใช้แกฆ่าวัวของฉัน เดี๋ยวก่อนนะนายใช่เฮฟวี่หรือเปล่า
เฮ้ยนายรู้ชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย
โอ้พระเจ้าไม่อยากเชื่อใช่นายจริงๆเหรอเนี่ยตามฉันมาแป๊บนึงได้ไหม
จะพาฉันไปไหนเหรอเฮ้ย
ไปยังไงล่ะลาของฉันฝากเพื่อน
เราต้องการฟักทองอ่ะฟักทองอยู่ไหนฟักทองอยากได้ของ
ไปลงเหมืองช่วงนี้ฉันจนมากเลย
ที่นี่คนเยอะจังที่นี่คงจะเป็นเมืองสินะ
เฮฟวี่ฉันอยากให้นายรออยู่ตรงนี้อย่าเดินไปไหนไกลเข้าใจไหมเฮฟวี่
โอเค
ไอ้นายตรงนั้นเนาะ
อืม
นายช่วยหยิบเอาฟักทองมาใส่ให้ได้ไหมมันอยู่ข้างๆนาย
อือ
เราจะสร้างหุ่นโกเลมเหล็กนายช่วยหยิบมาวางให้หน่อย
รอแป๊บ
อย่างนั้นแหละนายวางไปตรงกลางเลยเนาะ ผมเจอตัวเฮฟวี่แล้ว มาแล้วเหรอ อืม นี่นาย
ฮู้ใครเนี่ย
นายคงมาใหม่สินะเรามาแลกเปลี่ยนของกันไหม
ใช่น่าสนใจจังเลยเอาก็ได้เนอะ
โอเคตอนนี้ในตัวนายมีอะไรบ้างล่ะ
ฉันมีเนื้อวัวดิบสองชิ้นทำอะไรได้บ้าง
อ๋อฉันจะเผาให้นายหนึ่งชิ้นละกันนะ
แล้วมันจะกินได้หรือเปล่าอ่ะ
อืมแถมอร่อยกว่าเดิมด้วยนะฉันจะเผาให้นายละกันนะ รอแป๊บนะ อ่ะนี่เนื้อย่างของนายเสร็จแล้ว
อู้ขอบใจมากเลยเนอะ
เอาล่ะและนายมีอะไรจะมาแลกเปลี่ยนกับฉันล่ะ เฮ้ย
เฮฟวี่อู้
โอ้พระเจ้าไม่อยากเชื่อใช่นายจริงด้วย
นายเป็นใครและมีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ ฉันเป็นผู้นำของทุกคนในเมืองนี้ เฮฟวี่ นายคิดว่าเมืองนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็ปกติดีนะสงบสุขดี ถ้างั้นนายก็คิดผิดแล้วล่ะเฮฟวี่ ทุกคนน่ะใกล้จะยอมแพ้กันแล้ว
ไม่เป็นไรนะนายมีทุกคนอยู่นะ
ขาดแคลน อดอยาก โอ้ยหิวจังเลย
ไอ้ฮาวอดทนแป๊บนึงนะอาหารฉันก็หมดแล้วเดี๋ยวฉันไปหาให้
ทุกคนล้มตายกันไปทุกวันทุกวัน
ไอ้นี่มันใช้ยังไงเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย
แบบนี้ทั้งหมู่บ้านก็กำลังแย่นะสิ ตอนนี้เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว และนายคือความหวังสุดท้ายของฉัน ตามฉันมานี่หน่อย แล้วนายจะให้ฉันทำอะไรงั้นเหรอ ฟังฉันนะเฮฟวี่ ฉันอยากให้นายเก็บสิ่งสิ่งนี้เอาไว้ อะไรเนี่ยของแล้วเหรอเนี่ยไม่เอาเกะกะเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย ฉันขอร้องละนายเก็บสิ่งสิ่งนี้เอาไว้เถอะ ไม่เอาก็ไปให้คนอื่นสิ เกะกะเลอะเทอะกระเป๋าฉัน
ฉันบอกให้เก็บเอาไว้ไงเฮฟวี่
โอเคโอเคก็ได้เศร้าซีจังเลย เฮฟวี่เฮฟวี่ตื่นได้แล้วเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นเหรอ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะต้องไปจากที่นี่ เฮ้ย อธิบายฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฟังฉันให้ดีนะเฮฟวี่ ฉันอยากให้นายไปจากที่นี่แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก บอกฉันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในคืนนี้และที่นี่อาจจะไม่มีอีกแล้วเพราะเราถูกเหล่า monster โจมตีอยู่ตอนนี้ให้ฉันไปช่วยดีกว่าไหม ไม่ ฉันอยากให้นายไปจากที่นี่พร้อมกับของที่ฉันให้นายไว้
ใครฆ่าหมาฉันไอ้ฮาว
เฮ้ย ไอ้ส้มตรงนั้นน่ะออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ฮาวอ่ะ
พวกมันมากันแล้ว สัญญากับฉันนะเฮฟวี่นายจะไม่กลับมาที่นี่อีก โอเคได้เลย ไปตามทางที่ฉันบอกนายเอาไว้ไปเป็นทางหลบหนี ฉันจะไปถ่วงเวลาไว้ให้ ขอให้นายปลอดภัยนะ ขอบใจเฮฟวี่ ยินดีที่ได้รู้จักกับนายนะ ช่วยด้วย อืมอือ ทางนี้เหรอ เฮ้ยขอบใจมากเลย
มันใช้อย่างนี้นี่เองมัน โอ พี มากเลยเสร็จฉัน
อะไรของมันวะ เฮ้ย โผล่ออกมาจนได้นะฮีโร่บายมาตัดสินกันตรงนี้แหละ มาเลย เฮ้ยหรือว่านั่นไง เฮ้ย
ไม่เออเออทำไมยิงไม่ออก จบแล้ว
เฮ้ย ไม่ไหว
วิญญาณของแก เป็นของฉัน
เฮ้ย น้องชายฉันอยู่ไหนแกทำอะไรกับน้องชายฉัน
น้องชายแกเป็นของฉัน
แกฆ่าน้องชายของฉันงั้นเหรอ
แกเอาดวงดาวไปไว้ที่ไหน
ฆ่าฉันให้ตายฉันก็ไม่มีทางส่งดาวให้กับแก
งั้นก็ได้